ทะแทแทมทะแทแทมสวัสดีครับทุกคนก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเป็นฆาตกรนะครับเรียกว่าหลังจากที่มันอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็ได้เพิ่มให้เราเป็นฆาตกรได้นะครับโอ้โหเรียกว่ากว่าจะอัปเดตนะคือแบบรอประมาณสัก สองสาม เดือนเลยนะครับ สุดยอดครับพี่ผู้พัฒนาเกมตบมือให้หน่อยแปะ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 สุดยอดมากเลยครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นฆาตกรกันบ้างนะครับซึ่งว่าผมได้เลือกเป็นพี่เจ้าหัวโล้นมานะครับอ๋อเรียกว่าผมจะได้มีความรู้สึกบ้างแล้วนะครับที่เรียกว่าเวลาโดนเจ้าผีหัวโล้นมาตีประตูผมเนี่ยมึงตีตั้งนานแล้วแม่งมึงก็ตายยากมากและอีกหนึ่งประเด็นนะมึงตีเร็วโคตรๆเลย ทั้งอึดทั้งตีเร็วมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาลองเป็นเจ้าหัวโล้นบ้างนะครับว่ามันจะอึกทนถึกและเร็วแค่ไหนนะคะอ่าโอเคมาซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตรงนี้เลยอุ๊ยประตูมันอยู่ตรงนี้นะเอามีที่เครื่องสับหัวมาด้วย What the fuck มึงจะโกงกูปะเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งโกงผมนะโอเคได้นี่สบายนะครับทุกคน โอ้โหมาเลยครับพี่ดูดิไอ้อุ๊ยอะไรวะอะไรอะ สอง item มันอะไรอะทุกคนผมงงนะครับแต่ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ของนี่มาแล้วนี่นี่มันตีเร็วไอ้น้องแล้วน้องจะไปยังไงแล้วโอ้โหมึงอัพประตูทันได้อยู่แล้วเนี่ย โอ้โหตีรัวตีรัวตีอย่างรัวโอเคได้พี่อีกนิดเดียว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 กูจะตายแล้วพี่ โอ้ทำไมประตูมันถึกจังวะแล้วทำไมตอนผมเล่นเป็นไอ้พวกแบบไอ้พวก survivor มึงตีอย่างไวแล้วประตูกูพังอย่างไวด้วยนะโอเคแต่มันมีเครื่องสับหัวหมาเครื่องสับหัวหมาทำอะไรได้นะอ่าตอนที่เราเลือดลดอ่านี่อุ๊ยเจ็บเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะแต่ว่าไงอะช็อกอะช็อกไปนี่กูเวลสามแล้วพี่ผมมาแล้วเอาประตูแตกเสร็จกูไอ้เครื่องสับหัวหมาเป็นอะไรของมึงอะฮะหายห้าวเป้งนี่ไงแตกไปซะไอ้น้องโอ้ทีหลังนี้มาห้าวกับพี่นะพี่เนี่ยหัวรถในตำนานเว้ยเฮ้ย สวัสดีพี่ไม่ทราบว่าเองเป็นใครวะเนี่ย โอ้ช่วยกันตีช่วยกันตีเยี่ยมมากเลยซึ่งทุกคนครับตัวนี้มันคือตัวอะไรอะที่มันตีกับผมเนี่ยคือแบบผมไม่รู้เรื่องอะไรนะเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นเป็นฆาตกรในอาอาฮัน Haunted Door มาก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมไปเล่นอาเกมนอนสู้ผีเวอร์ชันอื่นไงแต่อันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้มันคือลูกกระจอกเลยใช่ปะนี่ไงแต่ดีแล้วแต่ดีแล้วพวกนี้มันโกงมึงอย่ามาโกงกูนะกูเป็นฆาตกรแล้วนี่ไงแตกสุดยอดมากพี่โอ้โห ตีอย่างไวลูกน้องพี่โหดมากเลยนี่นี่นี่ลูกน้องผมไปตีใครต่อวะตีพี่คนนี้เหรอน้องปะเดี๋ยวเราไปช่วยกันนะอุ้ยตีอย่างแรงตีอย่างแรงตีอย่างแรงแป๊บนึงครับพี่ โอ้ทำไม ทำไมมันอัพไวอย่างไววะฮะใจเย็นนะครับพี่ผมขออันนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงได้ยังได้ยังโอ้โหทำไมเลือดมันเพิ่มช้าจังวะนี่ไงนี่ไงได้หรือยังได้หรือยังเต็มแล้ว เต็มแล้วโอ้โหยังไม่เต็มอีกนิดนึงอีกนิดนึงไหนๆก็มาแล้วนะจะได้ไม่เสียเวลานี่ป้าทุกคนเอากูมาเข้าห้องนี้ทำไมวะเนี่ยเพื่อนกูหายไปไหนแต่กูจะตายโอ้โหแม่งตีอย่างไวอย่างแรงกูจะตาย What the fuck ครับพี่โอ้ทำไมมันโหดขนาดนี้วะ เฮ้ย กูคือหัวโล้นในตำนานนะ พวกมึงตีกลับให้กูได้หายใจหายคอบ้างเลยเว้ยนี่ไงแต่พี่คนนี้จะตายหรือยังเอาดูก็ไม่ได้นะปาทุกคนเลือดน่าจะเต็มละปา แน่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 ผมมาแล้วครับพี่อุ้ยลูกกระจอกเรายังโหดอะครับทุกคนดูดิ what the fuck อุ้ยโหดมากเลยพี่สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่ไงนี่ไงตี item มันจะได้อะไรปะมันจะได้ให้เพิ่มเวลปะอันนี้ผมไม่รู้นะเห็นปะนี่โอตีเยี่ยมมากสุดยอดตีนี่ป้าทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตีคนอื่นนะไอคนเมื่อกี้นี่อย่าไปตีเลยแม่งอย่างโหดเลยไอ้แซดมึงนี่โกงกูทุกฉบับเลยนะนี่เอ้ยนี่นี่นี่พี่คนนี้พี่คนนี้ซึ่งประตูพี่เขาอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยบ้านมันก็ชักจะยากอยู่พอสมควรนี่ไงนี่ตีได้ตีได้นี่ไงช่วยตีช่วยตีเฮ้ยผมมีลูกกระจอกสองตัว what the fuck โอ้ยแต่กูจะตายแต่กูจะตายไม่เอากูยังไม่อยากตาย เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะเฮ้ยพี่พี่พี่โอ้นี่ไง โอ้โหลูกกระจอกผมเวลห้าแล้วนะแต่กูเวลเท่าไหร่เนี่ยเวลสาม มันน่าอับอายขายขี้หน้าอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยหัวหน้าอย่างผมนี่ขายหน้าอะไรครับพี่ดูดิโอ้โหตีอย่างแรง what the fuck นี่แต่กูเวลสี่แล้วมาดิให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วมันแล้วมัน แล้วพี่ทำไมไม่ยอมตีล่ะอันนี้คือผมงงนะว่าทำไมไม่ยอมตีวะก็กูอยู่ใกล้ประตูแล้วพี่ พี่หัวโล้นครับพี่หัวโล้นเนี่ยมึงโหดกว่านี้นะตอนกูเจอมึงในตอนที่ผมนอนสู้ผีอ่ะเออมึงโหดมากเลยอ่ะ แต่อันนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคมาได้อยู่เอ้ยอะไรวะเนี่ยค้างวะเนี่ย อะไรตีได้อยู่ตีได้อยู่มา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 โอ้โหกูจะตายละกูหนีละโอ้อย่างแรงอย่างแรงใจเย็นพี่ไม่ยังไม่อยาก อะไรวะมาเล่นเป็นผีกูตายอย่างไวเลยไอหัวโล้นมึงโคตรกระจอกเลยผมเล่นเป็นผีตัวอื่นได้ปะ โอ้ตรงนี้ไงครับทุกคน New Dream Hunter นะโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอาฆาตกรตัวใหม่นะซึ่งไอหัวโล้นอย่างกากอะโอ้ยผมไม่ชอบเลยไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ผมได้เป็นผีนักเรียนแล้ววะเนี่ยโอเคแต่ก็ได้แหละน่าจะโหดอยู่นะน่าจะโหดไอหัวโล้นอุ้ยนี่ไง โอ้ทุกคนแมปยังสวยนะโอเคเดี๋ยวเราจะรอเวลานะครับไปรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเอาแฮไอหนวดเดี๋ยวมึงเจอกูกูบอกเลยเดี๋ยวไอ้นี่หนาวอะ
One hour later.
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันมาแล้วสวัสดีครับพี่หนวดฮัลโหลสวัสดีทำไมพี่มานอนอยู่ห้องโคตรแคบเลยวะ <laughs> ดูห้องนี้อย่างยาวนะพี่ก็ไม่มานอนแต่พี่มานอนตรงนี้นะ ผมถามจริงเถอะแล้วพี่จะชนะผมได้ยังไงวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะฆ่าพี่หนวดเป็นคนแรกเลยนะครับซึ่งเรียกว่าการมาเล่นเป็นฆาตกรแบบนี้เนี่ยเราต้องเลือกตัวอื่นนะครับซึ่งถ้าไปเลือกไอ้หัวโล้นอย่างเมื่อกี้โคตรกากเลยไอ้หัวโล้นถึกก็ไม่ถึกตีไวอย่างเดียวนะมึงนี่ไม่ไหวเลยนะครับเห็นปะดูผีนักเรียน เวลก็อัพไวเอ้ยแต่พี่หนวดครับพี่หนวดเมื่อกี้พี่หนวดเกือบตายแล้วนะแต่ทำไมพี่หนวดทำกับผมอย่างนี้วะเฮ้ยอย่าอัพประตูดิให้น้องเข้าไปนอนด้วยได้เปล่าดูดิเด็กนักเรียนนะปากแดงๆด้วยจะไว้ใจได้กา <laughs> แต่แต่ดูที่มือของเขามีมีดนะพี่หนวดเรียกว่าหนูเนี่ยอยากจะไปโกนหนวดให้พี่หนวดมากเลยค่ะคือแบบโอ้โหดูเห็นป่ะซกมกขนาดนี้นะแต่หนูเนี่ยมีมีดโกนหนวดนะ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงพี่หนวดอย่าเพิ่งอัพประตูนะจ๊ะอย่าเพิ่งอัพประตูหนูบอกว่าอย่าเพิ่งอัพประตูไงเล่าลุงหนวดโอเคได้แต่ไม่มีปัญหาเอาเอาป้อมปืนมายิงผมอันเดียวเนี่ยนะโอ้ยเจ็บยังเลยเจ็บยังเลยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมากๆโอ้โหพี่หนวดได้เวลาของกูละนี่ไงพี่หนวด โกนเข้าหน่อยนะพี่นี่ไงไปซะไปนรกซะ <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปฆ่าคนอื่นต่อเลยนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยถือว่าเป็นการอ่าเรียกว่าการเรียนรู้นะการเรียนรู้ของเราสังคนคือการเรียนรู้กูไม่ใช่ละโอเคเดี๋ยวมาตีพี่คนนี้ต่อเลยนะครับเฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วแล้วซอมบี้เด็กของเรานะนึกว่าเรามีเรียกว่าผู้รับใช้ที่โหดกว่าหัวหน้านะเออมันมีตรงไหนอยู่เนี่ย <laughs> เมื่อกี้นี้เราให้เด็กแบกเรานะซึ่งเมื่อกี้นี่คือผมยังไม่รู้อะไรไงแต่ตอนนี้ผมรู้นะว่าเรานี่ไงช็อกนี่ไงเป็นไงอะอะไรอะงงปะงงปะผมก็งงนะว่ากูจะใช้ทำไมวะเนี่ยมันแค่เป็นเป็นเป็นปืนกระจอกอะนี่ปะสวัสดีสวัสดีเมื่อไหร่ผมจะเวลสี่ปะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหกโหลหกโหลนี่มาแล้วเวลสี่เวลสี่มาแล้วโอ้โหซอมบี้เด็กของผมนี่ถึงกับวิ่งหนีนะโดนป้อมปืนมหาการนี่แตกไปซะไอ้น้องมา ไปสวัสดีค่ะพี่สาวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเนี่ยจะโกนหนวดให้นะนี่แน่ตายไปซะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บพี่คนนี้ต่อเลยนะอืมซึ่งประตูพี่เขาอยู่ตรงไหนนะอ่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะมา นี่ไงโอ้โห กระจอกมาเลยพี่ยังไงพี่สวัสดีครับพี่ ไอสวัสดีค่ะ <laughs> รถซอมบี้เด็กของเราก็ไปตีคนอื่นไปเรื่อยแล้วนะมาโอ้ยประตูพี่ประตูพี่จะแตกแล้วนะคะนี่แตกไปซะน้องอุ้ย อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับอย่าให้จับนะอย่าให้จับนะนี่ไงนี่ไงอะไรนี่ไงอุปกรณ์กระจอกนี่ไงซื้อตู้เกมทำไมตอนนี้ล่ะตายไปซะ <laughs> ปาทุกคนเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มีหมวกด้วย ใช้ได้ปะเฮ้ยใช้ได้เฉย เอาใช้ได้แค่อันเดียวนะ <laughs> มาแล้วครับทุกคนปาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปช่วยซอมบี้เด็กกันตีนะอุ้ย เย็ดเคอะไรวะเนี่ย ทำไมพวกเอง <laughs> มันเหมือนเป็นซอมบี้เลยอ่ะเหมือนผมไปฆ่าเขาตายแล้วเขาก็มาช่วยผมฆ่าใช่ปะเห็นปะเอาป้อมปืนแตกหมดแล้วยังไงครับพี่มาไอพี่พี่ขอน้อง โอ้โหแม่งยังไวอ่ะแล้วแม่งตีแรงด้วยนะโอ้โหเจะพวกซอมบี้เด็กพวกนี้แล้วก็ตอนนี้น่าจะเหลือแค่คนเดียวนะครับซึ่งตอนนี้คนเดียวมันอยู่ตรงไหนวะพี่หาไม่เจอเลยครับน้องๆมันอยู่ตรงไหนครับพี่โอ้ยโอ้ยนี่ไง <laughs> ลุมกระ โอ้โหลุมกระทืบเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่โหดมากโหดมากเฮ้ยสนุกว่ะขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่งตาสุดท้ายแล้วตาสุดท้ายมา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 ฮ่าฮ่ามาแล้วหลานเอ้ยให้ยายเข้าไปนอนด้วยสิคือแบบยายแบบโอ้ยง่วงนอนมาเลยดูตาของยายสิตายายเนี่ยตายาย ตายายตาของยายเออมึงจะตายายทำไมเนี่ยกูงงเหมือนกันเลยนะพูดไปพูดมาผมก็งงเองนะแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาฆ่าเจ้าหลานคนนี้นะเรียกว่าหลานคนนี้เป็นหลานที่เนรคุณมากเลยนะซึ่งเรียกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยผมก็ได้เลี้ยงดูเขาตั้งแต่เด็กนะครับแต่พอโตมาเนี่ยก็เริ่มแบบไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่นะแล้วก็เป็นเด็กแว้นนะครับแล้วขับรถท่อดังนะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ทิ้งยายไปนะให้อยู่คนเดียวตามลำพังนะครับซึ่งยายคนนี้เนี่ยเขาก็ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะซึ่งสองปีผ่านมาเนี่ยเรียกว่ายายคนนี้ก็ได้เสียชีวิตลงนะครับซึ่งเจ้าหลานคนนี้เนี่ยนึกว่าจะมาทำบุญให้ยายนะแต่สุดท้ายก็กลับมาเอาโฉนดที่ดินของยายไปขายนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยายคนนี้เนี่ยเรียกว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยยายก็จะมาทวงทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ้ยไอหลานมึงจะทำกับ อ้อย จะทำกับยายอย่างนี้เหรอ <laughs> ยายตายแล้ว โอเค โอเค ก็เรียกว่าเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนสำหรับการเล่นเกมนอนสู้ผีในที่เรียกว่าเรากลับมาเล่นเป็นผีบ้างนะครับ ซึ่งเรียกว่ามันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อเมื่อวานหรือเปล่านะ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าก็ได้มีน้องๆในช่องของผมเนี่ยได้ออกมาบอกว่าพี่ครับมันสามารถเล่นเป็นอาเจ้าผีได้แล้วนะ ซึ่งผมก็เพิ่งอัปเดตเมื่อเช้านี้นะครับ แล้วก็สามารถเล่นเป็นผีได้นะ ซึ่งซึ่งการที่เราจะเล่นเป็นผีเนี่ยก็ให้ทุกคนไปเล่นในเกมแบบธรรมดาเลยนะครับ เรียกว่าไปสะสมตังค์ให้ได้เยอะที่สุดนะ แล้วเราก็มาแลกตรงนี้นะครับ ชิ้นส่วนอาเจ้าผีพวกนี้เห็นปะหรือว่าแลกให้ครบ สิบสอง อันนะ แล้วก็เรามาปลดล็อกที่ตรงนี้นะ หน้าต่างแดงนะครับ พอเราพอเรากดเข้าไปมันก็จะเป็นเป็นผีแบบนี้นะ เห็นปะอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ ก็เรียกว่าถ้าใครแบบไม่ชอบผีตัวนี้ก็ให้มากดตรงนี้นะเห็นปะ New Dream Hunter นะครับ มันสามารถเปลี่ยนอาฆาตกรให้เราได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่เรียกว่า ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะเล่นเป็นผีบ้างเนี่ยก็ให้ทุกคนมาเล่นเกมนอนสู้ผีแบบธรรมดาเลยนะครับ ซึ่งสามารถไปโหลดใน Play Store ได้แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะ ก็เรียกว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ เรียกว่าโอ้โหเมื่อวานเนี่ยคลิปของผมนั้นโดนแบนนะ <laughs> คลิปแดงเลยนะเสียดายมาก โอเคนะครับผม see you again ครับผม <laughs>